โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อ มาออกมาแต่หาหน่อไม้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ โดย ป้าออกมากะ 2-3 โมงแล้วบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย เข้าไปหาหน่อไม้ก็โดนเติบก็ได้พอกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้กะ สร้างเพิ่นก็มาอันก่อ ทางห้องน้ำนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางเฮือนครัวนี่แหละเนาะ ตอนเช้าทางน้องแหล่ก็ยังบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้ว เพราะว่าเพิ่นก็หากะมาเฮ็ด เพิ่นคาเวียกอยู่บ่อนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย เด้ มื้อนี้ก็ครึ้มๆ คือฝนสิตกอีกแล้วมื้อนี้ ตอนเช้าน่ะก็ตกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ปาโต ได้ยินแต่เสียงน้องกระทิงเพิ่น จักเพิ่นเว้าพี่สัง นี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เพิ่นตอกอันนี้ใส่ ตอกแบบใส่ สิเทคานอันนี้กะเนาะ เทแล้วเหรอบ่ เทแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้ ป้า มีแต่ถ่าให้มันแห้งบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ถ่าให้มันแห้ง เพิ่นเทคานเรียบร้อยเนาะ เทคานแล้วก็ ใส่ช่องลมบ่หรือแนวใดเนาะ กะถ่าเบิ่งต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ปาโต เอาไม้แป้นค้ำไว้ข้างในเนาะ ย่านมันตกลงแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็ <laughs> บ่ค่อยมีแดดปานใด มีแต่ฝนตกเนาะ สบายดีล่ะน้องดี โดย อย่าหลิ้นเด้อมีดหั้นเด้อ ล้มใส่มีดได้ เดี๋ยวดิ แล้วก็เพิ่นก็ก่อทางวงกบหั้นเนาะ ทางเพิ่นตั้งวงกบ ประตูทางเข้าบ่อนเฮือนครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยทางช่างเพิ่นกะเมือแล้ว ออกไปกินข้าวบ่หรือว่าแนวใดเนาะ โดย กะ เพราะว่าตอนนี้มันกะสวยเติบแล้ว 2 โมงเลย ป้าโตผู้ มืดครึ้ม ฝนสิมาอีกบ่อันนี้เนาะ หากะมาแต่หาหน่อไม้อันนี้กะ ได้อยู่หน่อไม้ก็ได้เนาะ ใครแน่น้องดีบ่ได้เข้าไปป่านำมื้อเช้านี้ บ่แม่นมื้อเช้าเว้ย ไปสวยเติบแล้ว ใครแน่น้องดีบ่เข้าป่านำ ย่านยุงกัดเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้า เข้าไปยุงหลายๆ ล่ะน้องดีเอ้ย อยู่นำแม่เฒ่า ทางน้องดีก็ได้ ทางไปแอนนาเพิ่นกะ เข้าไปหาเพิ่นกะ ได้อยู่เนาะ ได้หลาย เพิ่นก็เอาไปขาย น้องดีก็ไปนำ ออกมากะถ่าน้องดีเพิ่นอีก น้องดีไปนำแม่เฒ่า นี่เนาะ เพิ่นก่อตำบิดได้ครึ่งหนึ่งเนาะ ประมาณจักก้อนวะ ประมาณจักชั้น หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพิ่นก่อยังบ่สุดได้เจ็ดชั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็ก่อขึ้นฮอดเทิงพุ้นแหละ บ่อนประตูเลย บ่อนนั่นก็น่าจะเทคานคือกันเนาะ บ่อนเทิงน่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย ช่างเพิ่นก็มาสามคน มามื้อนี้แหละเนาะ เพิ่นมาซอยกัน แต่ละมื้อเพิ่นเว้าเพิ่นบ่ได้มากะ เพิ่นว่าเพิ่นคาเวียกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่งทางในก่อนบัดนี้เนาะ นี่ จับเบิ่งกะเป็นสีนั่นแหละเนาะ ใกล้สิแห้งแล้วแหละ เบิ่งไปนี่ ก้อนบล็อกเพิ่นก็ไปขนเอามาแต่พุ้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่อนทางนอกพุ้นแหละ ใส่ล้อเอา เด้ ฝนฟ้ากะพาเข้ามาเบิดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเด้ เปียกเบิดทั้งพื้นนี่กะ พาเข้ามาทางเฮือนครัวเนาะ เวลาฝนตกก็ได้ สบายดีละหำ
สบายดี
โดย อ่ะ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ออกไปนอกบัดนี้ เด้ มาแต่หาหน่อไม้ ทางแม่เพิ่นก็กำลังปอกหน่อไม้บัดนี้ เด้ ได้พอแกงอยู่ดอกเนาะ ดมยังอันนี้ บ่ เพิ่นเห็นขนมแม่เอ้ย กำลังปอกหน่อไม้ หาหน่อไม้ไล่ ฮะ
เห็นไปใช่มันกินเบิดน่ะ
เด้ นี่นี่เด้ เพิ่นนั่นเห็นหน่อไม้แล้ว เออ บ่แม่น เพิ่นเห็นขนมแล้วเพิ่นอยาก เฮาแล้วว่าเพิ่นดมพี่สัง
เบิ่งสุก
หาหยังเดี๋ยวนี้ เฮาลืมเลยเด้ เฮาว่า พวมสิถามเจ้าว่าแม่จะซื้ออะไรกับไผวะ
ซื้อแล้วเด้
หน่อไม้ถุง <laughs> ได้สองถุงแต่ดนเลยเนาะแม่เนาะ
มันมีถุงใช่ ตอนแรกลืมซื้อ
เทื่อหน้าก่อนเลยสิซื้อถุงมาไว้เนาะ เวลาหามาแหละ ได้หลายกะต้มเฮ็ดถุงไว้เนาะ เด้ ไปกะได้ผักขะแยงมาพร้อมเนาะ ใส่แกงหน่อไม้มันจังแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง แบบได้ปลาแดกแซ่บๆโลด มีหมึกอื้ออีก เจ้าอยู่ใส่หมึกอื้อนี่แม่ เออ เอานำแม่เฒ่าคำเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ เด็กน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันจันทร์พุ้นแหละ ลมมาแล้วบัดนี้ ช่วงนี้เป็นฤดูฝน มาตลอด ไปหาหน่อไม้ก็จนหาทางออกบ่เห็นจักซำใด เขาคิดว่าสิบ่ได้แล้ว ไปสวยเติบ คิดว่าไปนาแล้วเลาะเบิ่นแหละ เพิ่นเข้าไปก็ได้หลายเติบ เอาไปเอามาลืมสบายดีเจ้าแล้วบัดนี้อ่ะสบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
สบายดีนำหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องเว้าไปเว้ามาเพิ่นลืม ปอกเบิดจักสิได้ซำใดเนาะแม่ ว่ามาเบิ่งทางซ้ายนี่ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มือนั่นก็ส่วนขึ้น เด้ เทคานสร้างเพิ่นก็มาตักเอาหินพร้อม ใส่น้ำกันเทคานกันเลย ตรงในกอยใส่กับหินทรายกะ นี่เด้เนาะ เวลาฝนตกก็ไหลน้ำ ทรายก็ได้ ตอนหน้าทั้งน้องเลยก็ส่วนแล้วแล้วก็เอาอันดินบล็อกเลยมากั้นไว้ ถมดินบล็อกเลยบัดนี้ เดี๋ยวเพิ่นตักเอาทางเทิงเนาะ โถ มาโดยเนาะมื้อนี้กะ มาแต่หาหน่อไม้แล้วก็ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าทางเพิ่นมาเฮ็ดมื้อนี้ เทคานเรียบร้อยเนาะเทคานทางหลุมที่ว่าบ่น่าหันเลยเนาะที่น้องแหล่ถ่ายให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิมาปอกหน่อไม้ซอยแม่เพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ โดยกะฝนกะคือสิตกนี่แหละ โดย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องทั้งน้องแหล่ก็สิปอกหน่อไม้ซอยแม่เนาะ โดย คันปอกบ่ดีกะบาดมือเด้หน่อไม้ไหลนี่กะ เสียงเด็กน้อยวันเสาร์วันอาทิตย์เลย วันเสาร์เนาะ เด็กน้อยก็ไปโรงเรียนเด็กน้อยก็ถึกอยู่เด็กน้อย เพื่อนเขาเจ้า ทางบ้านนี่เนาะ มีแต่บ่ได้เข้าโรงเรียนเดียวกันเขาเจ้าคือสิเข้าโรงเรียนอัน อยู่ในเมืองเนาะโอ้ยเว้าก็บ่ถูก มันบอกแล้วมันน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาให้น้องลินไปนั่นแล้วไปอันเก็บยานาง คือแข็งเหรอวะ
ตะเคียงก็บ่เอา
ขึ้นเหี่ยวหน่อบักใหญ่บักใหญ่ ตัวหน่อขาวๆเนาะ ขากแน่หน่อไม้อันนี้แต่ว่าเสียดายแต่มันน้อยพอ มันอยู่ในซ่อนกันอยู่ในหลุม แม่ ขาด
ซับ
มันแข็งได้ตัวที่ตัวนี้ มันแข็งคือสิบ่ได้หรอก ปลายมันสิ มาบ่ทันซ้ำทั้งสามเพิ่นก็เมื่อก่อนเลยสวยเลย2 โมงแล้วก็ ไปหาแป๊บเดียวนึง เพราะว่าไปอันตอนไปก็สวยเติบ อ่ะแม่ เก็บมาให้แล้วยังไงคะ บอกมันใหญ่เนาะ เป็นเหี่ยว ปลาเด็กยังแม่เด็กเด็กแซ่บๆนะ
อย่าง
ตัดออกก็ตัวมันแข็ง แข็งโพดนั้น คันค่ายเถอะได้ หน่อไม้ไหล หน่อไม้อันนั้นยังบ่ซ้ำหน่อไม้ไหล หน่อไม้สังไพ่บ่ค่ายซำนี้นะ หน่อไม้ไหลค่ายกว่า
มันมีค่ายมันก็ค่ายเนาะ ใครมาจะเอาไปคุกิโลไปจ้ะ ชวนกุตวาน
จักสิไปขุดแถวใดเนาะ จะเขาไปขุดแถวใดวะ
13
อืม คักคัก แกงหน่อไม้ไรแซ่บมันเสียดายแต่มันบูดไว บ่คือหน่อไม้สังไพปานใด
มันได้อุ่นไว้บูด
อุ่นได้บัดนี้แม่ ผู้ใดล่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์เขาเจ้ามาหาหน่อไม้แซวๆ เธอบ่ได้ไปหาหน่อไม้แถวตาสาดดอก เจ้าบ่ฮู้ไปจังเนาะหรือว่าเขาเจ้าอยากไปหาบนอื่น
ไป
เอ้าที่เขาเจ้ามาหาหั่นเด้ นี่ค่ะ
พี่น้องคนในเสียนะ
พี่น้องเราเบิดบ่แม่
เพราะอัน นั่นแหละในท้องในตะชูนเรา นั่นคนใกล้กันเพื่อนใกล้กันนะจ๊ะ
อืม มันปอกแล้วก็ กาบหลายกว่าหมู่
แล้วก็แทนมันเกิดมีมาเจอแล้วบังหำมันนั่นนะ ใครได้แต่ลงเกินเราเอามาชวนเรา เราเล่นไปหาเราพา เราพาไปหง
ขึ้นมาเบิดเลย หาตอนดำบิดได้แต่หน่อน้อยๆ เขาไปดำบิด เขาเลิกไปเลิกไปกะใครแน่ได้อยู่ งามอยู่ อันนี้มันอยู่ในดินเนาะ ขุดเอา เห็นแต่ปลายมัน เออ บอก อันนี้ตามันก่อน แหนงหมดหรือตา
โดงเนาะ โดงเจาะมันเลย
ไม่ใช่ เออ อันนี้ยังคัก <laughs> ยังน้อย
ไม่ได้เลย
ปอกกะสิแล้วเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ตัวผู้คึมก็ได้ นี่ ทางสร้างมันกะหากะเฮ็ดฮอดนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ทางน้องแหล่ก็ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ กับเทคานทางนั้นเนาะ ทางนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ จากคลิปนี้ก็ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดย ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ โดย จากคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บ่ข้ามโฆษณา คอยให้กำลังใจ ทุกท่านเลยเด้อโดยขอบใจหลายๆจากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่า สบายดี